สวัสดีปีใหม่ครับ เนื่องในวาระดิถีอันเป็นสุภมงคลขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2569 ผมนายชูชีพ พงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ขอส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องประชาชนชาวเชียงรายทุกท่าน ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ สมาชิกสมาคม มูลนิธิ สโมสร และองค์กรทุกภาคส่วน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงาน และดำรงชีวิตในโอกาสอันดีต่อไป พร้อมกันนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกที่ทุกท่านเคารพนับถือ บารมีพ่อขุนเม็งรายมหาราช โปรดดลบันดาล ประทานพรให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัย และสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกการ สวัสดีปีใหม่ครับ